หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก ควายได้หลบหนีจากการไล่ล่าของทั้งมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ซึ่งได้ข้ามไปยังพื้นที่ห่างไกล และพยายามหาความสงบสุข ท่ามกลางความเงียบสงบของป่าลึก แต่ความสงบไม่นานก็ถูกทำลาย เมื่อผีชองกลับมาพร้อมการเปิดเผยความลับใหม่ ๆ ที่จะทำให้ควายต้องเลือกอีกครั้งว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ในช่วงแรกของภาคต่อ ควายได้กลับมาพบกับคอง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในป่าลึกที่ที่ควายกำลังอาศัยอยู่ เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหลีกหนีจากอดีตของตนได้ เมื่อกลุ่มของพีชอง ซึ่งเคยเป็นศัตรูทางด้านจิตใจ กลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง และทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทในกลุ่ม ควายเริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งภายในใจ ระหว่างการต้องการความสงบจากอดีต กับการต้องการปกป้องผู้คนที่รัก จากการถูกทำลายด้วยความลับของตัวเอง ควายเริ่มมีการฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่เคยทำให้เขากลายเป็น Inhuman Kiss หรือที่รู้จักกันในชื่อควายใหญ่ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่างออกไปจากมนุษย์ทั่วไป เขาได้ค้นพบความจริงว่าตัวเองเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เคยถูกทอดทิ้ง และถูกทดลองจากมนุษย์ในอดีตทำให้เขาไม่สามารถหลีกหนีจากการเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ได้ การกลับมาของพีชองทำให้ควายต้องเผชิญกับความจริงในอดีต และเลือกที่จะยอมรับตัวตนของเขา หรือพยายามหลบหนีอีกครั้ง เมื่อความลับของควายถูกเปิดเผยออกไป ผู้คนในกลุ่มต่างเริ่มรู้สึกกลัว และไม่มั่นใจในตัวเขา ความไม่ไว้วางใจเริ่มก่อตัวขึ้น ในหมู่คนในกลุ่ม ซึ่งกลายเป็นศัตรูกับควายที่ต้องพยายามหาทางทำให้